ไปที่ลพบุรีกันนะฮะ อันนี้เหมือนกันครับเป็นเหตุรุมทำร้ายร่างกายเป็นกลุ่มนักศึกษานะฮะได้รับบาดเจ็บสาหัสเหมือนกัน
ค่ะ
คือมันมีการแชร์กันในโซเชียลมีเดียบอกว่ามีนักศึกษาสองท่านนะฮะถูกทำร้ายร่างกายที่จังหวัดลพบุรี แล้วก็ประเด็นนี้แหละฮะที่ถูกในโซเชียลมีเดียสังคมเนี่ยเอามาโพสต์ เอามาเตือนสติคนที่จะต้องขับขี่รถในช่วงเวลากลางคืนนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ ก็เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยสองคนครับถูกทำร้ายร่างกายอาการเนี่ยบาดเจ็บสาหัส เรียกว่าปางตาย คือเขาบอกว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าทั้งสองคนขี่รถจักรยานยนต์ แล้วอาจจะลืมฮะเปิดไฟสูงใส่คู่กรณี
ค่ะ
ทำให้คู่กรณีเนี่ยไม่พอใจ แล้วคู่กรณีก็ขับรถจักรยานยนต์เข้ามาใกล้ๆมาเบียดฮะจนรถจักรยานยนต์ของทั้งสองคนเนี่ยล้มลงไป จากนั้นไม่พอฮะคู่กรณีหยิบเอาหมวกกันน็อกขึ้นมา แล้วก็ฟาดลงไปที่ทั้งสองคนนะฮะกระหน่ำตี จนกรามแตกสมองช้ำด้วย ไหล่ที่บริเวณด้านขวาเนี่ยกระดูกแตก ทั้งสองคนเนี่ยนะฮะหมดสติไป สุดท้ายมีพลเมืองดีฮะหามส่งโรงพยาบาล เหตุเกิดที่ลพบุรี ล่าสุดทางผู้ว่าราชการจังหวัด คือคุณภานุแย้มศรีนะฮะ ก็ไปเยี่ยมอาการ แล้วก็สั่งกำชับครับให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยเร่งคลี่คลายคดีโดยเร็ว หาตัวคนร้ายมาดำเนินคดี เพื่อไม่ให้ประชาชนนะครับต้องวิตกกังวล ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะมาเกิดขึ้นกับลูกหลานตัวเอง เพราะว่าโอ้โหดูจากพฤติการของคู่กรณีเนี่ยอุกอาจพอสมควร
ค่ะ อืม ค่ะ ส่วนเรื่องของการหาเบาะแสคนร้ายที่ก่อเหตุนะคะพันตำรวจเอกพิษณุพรามเทศผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนชุดไล่ล่าตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุสอบถามพยานบุคคลแล้วก็กล้องวงจรปิดตามเส้นทางแล้วค่ะเชื่อว่าน่าจะได้ตัวผู้ก่อเหตุในไม่ช้านะคะในขณะที่นางลาวัลย์บริสุทธิ์คุณแม่ของหนึ่งในนักศึกษาที่บาดเจ็บบอกว่าจะดำเนินคดี
ครับ
ก็ถ้าจะคุยก็ต้องไปคุยสถานีตำรวจ
ทางกฎหมายให้ถึงที่สุดค่ะเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุมากค่ะ
ใช่แล้วหนูก็จะถามว่าทำไมถึงต้องทำขนาด ก็ถ้าจะคุยก็ต้องไปคุยที่สถานีตำรวจอย่างเดียว
อ่า ไปคุยที่สถานีให้มอบตัว
ใช่แล้วหนูก็จะถามว่าทำไมถึงต้องทำขนาดนั้น ลูกเด็กอะไม่ต้องถึงลูกอะสองคนเนี่ยเขาไปทำอะไรให้ แล้วคุณลงมาตีคุณเห็นสภาพเด็กตัวน้อยนิดเดียวผอมก็ล่องกระแลงขนาดนั้นแล้วคุณทำได้ยังไงแล้วคุณเป็นผู้ชายถึงน้องเขาจะเป็นผู้ชายแต่เขาก็ไม่ได้เป็นผู้ชายเต็มตัวแล้วเขาก็ไม่ใช่แบบว่า เป็นพวกเกเรเออตะโกนด่าหรือไปชนไปเฉี่ยวให้คุณเสียหายคุณไม่ได้เสียหายอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวแค่ไฟส่องหน้าคุณคุณทำร้ายเขาขนาดนั้น
อ่าก็เป็นวิวาทะนะฮะที่เกิดขึ้นบนถนนคือเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้เสมอแล้วเพราะว่าบางครั้งบางทีอาจจะขับรถมาจากในจุดที่มันมืดนะเปิดไฟส่องขึ้นสูงเอาไว้
ค่ะ อุกอาจมากค่ะ ค่ะ
แต่พอมาถึงจุดชุมชนปุ๊บลืมปิดแบบนี้นะฮะมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าใครเจอแบบนี้ก็เข้าไปแนะนำแล้วกันบอกว่าให้เขาเนี่ยตบไฟลงหน่อย
ขอให้น้องๆสองคนหายฟื้นตัวจากอาการป่วยโดยเร็วนะคะ
อืม ครับ